กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยเลยนะครับ วันนี้ผม Zenjury นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเกมสยองขวัญสี่อันดับเกมนะอันดับสี่เอ้ยสี่อันดับเกมนะครับเป็นสี่อันดับที่ผมจัดขึ้นมาเองนะครับเป็นเกมที่ผมเคยเล่นและผมชอบหรือเกมที่ผมสนใจนะครับมานำเสนอครับ ถ้าข้อมูลที่ผมให้ไปผิดหรือ ข้อมูลที่ผมให้ไปมันเร็วพูดเร็วเกินไปยังไงก็สามารถติชมได้เลยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับผม Dying Light เกมแนวตะลุยซอมบี้แบบ Open World เราจะได้ต่อสู้เอาชีวิตรอดกว่าซอมบี้ รวมทั้งเก็บของต่างๆ มากมาย และทำ quest ไปในตัว เกมนี้รองรับการเล่นแบบ Multiplayer ทำให้เราสามารถร่วมเล่นสนุกไปกับเพื่อน และมีทั้งโหมดการวิ่งแข่งขัน โหมดการฆ่าซอมบี้แข่งกัน หรือแม้กระทั่งการรับบทเป็นซอมบี้เพื่อตีกันเองก็ยังมี เกมนี้มีทั้งโหมดเนื้อเรื่องที่รองรับภาษาไทย และเกมนี้จะถูกใจมากสำหรับพวกที่ชอบแนว free running เพราะเกมนี้สามารถวิ่งกระโดดโลดเต้นเตะซอมบี้ได้ต่างๆ นานา ถือว่าใครที่ชอบแนว free running แล้วอย่าลืมพลาดเกมนี้เลยเชียวสำหรับ Dying Light อันดับที่สอง Dead by Daylight Dead by Daylight เป็นเกมออนไลน์ที่จะทำให้เราได้สวมบทบาทเป็นฆาตกรหรือผู้ล่าที่ลุ้นระทึกมากๆ ผู้เล่นจะได้เลือกว่าเป็นจะเป็นฝั่งฆาตกรหรือฝั่งเหยื่อ โดยฝั่งเหยื่อนั้นจะมีผู้เล่นทั้งหมด สี่ คนอยู่ด้วยกัน และต้องเอาชีวิตรอดโดยการปั่นไฟและออกประตูไปจากด่านนั้นให้ได้ ส่วนภารกิจของฆาตกรคือต้องจำกัดจำจัดกำกำจัด Survivor ทั้งหมดไม่ให้เหลือสักคนภายในด่านนั้น โดยเกมนี้นำเสนอออกมาได้รูปแบบใหม่มากในปี สองพันสิบสี่ เกมจะมีการนำฆาตกรจากภาพยนตร์สยองขวัญคลาสสิกมากมายมาให้เราเลือกเล่น อย่างเช่นฆาตกรที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในเกม The Pyramid Head อันดับที่สาม Friday the twenty-three Friday the twenty-three หรือเรียกง่ายๆ ศุกร์สิบสาม ศุกร์สิบสาม เป็นเกมแนวเดียวกับ Dead by Daylight เพียงแต่บรรยากาศในเกมจะถูกออกแบบมาให้เหมือนกับภาพยนตร์สุดคลาสสิกของ Friday the twenty-three ซึ่งผู้เล่นจะสามารถรับบทเป็นฆาตกรหน้ากากเจสัน หรือจะรับบทเป็นเหยื่อหรือ Survivor วิธีการเล่นคล้ายคลึงกับเกม Dead by Daylight เลย แต่เกมนี้จะได้ feeling เหมือนกับฆาตกรแนวคลาสสิกยุควันวานสามารถเล่นกับเพื่อน และสามารถเล่นกับเพื่อนได้จำนวนมากกว่าเกม Dead by Daylight ใครที่ต้องการเล่นเกมแนวคลาสสิก ฆาตกรยุควันวานอย่างเจสันสุขสิบสาม เกมนี้ตอบโจทย์เลยครับ อันดับที่สี่ Left four Dead ทู Left four Dead ทู เป็นเกมซอมบี้อีกเกมหนึ่งซึ่งเป็นเกมในแฟรนไชส์ชื่อดังระดับต้นๆ ในเรื่องของเกมแนวซอมบี้ในฝั่งคอนโซล Xbox กันเลยทีเดียว จุดประสงค์แน่นอนว่าไม่มีอะไรมากนอกจากการร่วมมือกับเพื่อนๆ เพื่อเอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้ที่มาอย่างไม่หยุดหย่อน นอกจากนี้ยังมีโหมด multiplayer รองรับมากมายอีกด้วยทั้งโหมด Survival โหมด Visual ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้อย่างจุใจและทั้งหมดนี่ก็คือ
Kill all sons of bitches. That's my official instructions.
สี่ เกมสยองขวัญที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับสำหรับใครที่ฟังไม่เข้าใจหรือฟังแล้วมันเร็วเกินไป ผมก็ขอกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หรือข้อมูลที่ผมพูดไปมันผิดอะไรยังไงก็สามารถติชมคอมเมนต์ได้ไว้ใต้ description นี้เลยนะครับ ก็คลิปต่อไปอยากให้ผมทำคลิป cast เกมหรือทำคลิปจัดอันดับหรือพูดเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ description ได้เหมือนกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า see you again next day เฮ้ย see you again next week ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม แล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก This is Game Thailand กันด้วยเลยนะครับ